ກັບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ກັບສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີເນາະ ຕອນເດິກໆ ຕອນເຊົ້າໆ ຕື່ນມາ. ຕອນນີ້ນ້ອງບູມກຳລັງຊິໜຶ້ງເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນ້ອງບູມຊິໜຶ້ງເຂົ້າ ແລ້ວກະຂໍຂອບພະຄຸນເນາະ FC ທັງຕ່າງປະເທດ ແລ້ວກະປະເທດລາວ ປະເທດໄທເດີ ທີ່ຍັງຮັກແພງກັບຕັນເນາະ ແລ້ວກະຍັງສະໜັບສະໜູນກັບຕັນຢູ່ເລື້ອຍມາ ແລ້ວກະຂໍຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆເນາະ ເຖິງກັບຕັນຊິຫາຍໄປຫຼາຍເດືອນເຕີບ ກໍຍັງໃຫ້ການຕອບຮັບຍັງດີຢູ່ເນາະ ຍັງວິວກັບຕັນກໍຍັງໂອເຄຢູ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຂໍຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆເນາະ ຂໍຂອບພະຄຸນທັງເອື້ອຍທັງອ້າຍທີ່ຄອຍສະໜັບສະໜູນຂອງກັບຕັນມາໂດຍຕະຫຼອດ. ກັບຕັນກໍຕື່ນນອນມາກໍມາອາບນ້ຳພີ່ນ້ອງ ອາບນ້ຳແລ້ວກໍມາດັງໄຟ ດັງໄຟຖ້ານ້ອງບູມ ແລ້ວກໍໄປປຸກນ້ອງບູມມາໜຶ້ງເຂົ້າເນາະ ເພາະວ່າຕື່ນເດິກລຸກເຊົ້າ ຊິພາອອກເມືອຫຼົກກ້າຢູ່ນາເຖົ້າແມ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນ້ອງບູມມັນກໍຕື່ນລະ ຕື່ນນອນລະ ກັບຕັນປຸກເອົາ ຈອມຫຼົກກ້າໄວນະ. <laughs> ຜົມເຂົາກໍຍັງລຸງລັງເດີພີ່ນ້ອງ ຜົມ <laughs> ເຜົາກໍຍັງທັນໄດ້ຫວີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຫາກະຕື່ນແຕ່ບ່ອນນອນ. ກໍມີນ້ອງບູມນີ້ແຫຼະ ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງຊາມເນາະ ເຮັດວຽກຢູ່ໃນເຮືອນ. ແຕ່ນ້ອງບູມເພິ່ນກໍບໍ່ຄ່ອຍເຮັດກິນເນາະ ບໍ່ຄ່ອຍເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ ແຕ່ເພິ່ນໜຶ້ງເຂົ້າລ້າງຖ້ວຍ ດູແລຄອບຄົວເຮືອນຊານ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນກໍເປັນແມ່ຂອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ເປັນຫຼານສາວແພງເນາະ. ບາງມື້ກໍປ້າເມົາມາເຮັດ ມື້ໃດປ້າເມົາມາ ປ້າເມົາກໍມາເຮັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈົນໄດ້ເປີດແຟລດຖ່າຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈົນໄດ້ເປີດແຟລດຖ່າຍ ມັນມືດ. ກັບຕັນຕື່ນແຕ່ຕີ 4 ເນາະ ຕື່ນແຕ່ຕີ 4 ຕື່ນເຊົ້າຄູ່ມື້ພີ່ນ້ອງ ຄັນມີວຽກ. ມື້ໃດບໍ່ມີວຽກ ກັບຕັນກໍນອນຕື່ນສວຍເນາະ ເວົ້າຕາມຄວາມຈິງ. <laughs> ໂອ້ ສຽງລົດໄຖທາງໄຮ່ນາ ຕຶງທັງຕຶງທັງພີ່ນ້ອງ ຕາມວິຖີຊີວິດຊາວໄຮ່ຊາວນາເຮົາ ຕື່ນເດິກລຸກເຊົ້າ. ແລະກັບຕັນກະຊິໄດ້ອອກເມືອນາເຖົ້າແມ່ພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍຂອບພະຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ອາວາປ້າລຸງຫຼາຍໆເດີ ທີ່ຍັງຮັກແພງກັບຕັນເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ. ຂໍຂອບພະຄຸນຈາກໃຈ. ກັບຕັນກະໄກ່ຊົນກະຕາຍເບິດພີ່ນ້ອງ ໄກ່ 100 ປາຍກວ່າໂຕ ตายเบิด เหลือไก่ผู้หนึ่ง แล้วก็สองแม่พี่น้อง ไก่กัปตันนะ แล้วก็กัปตันไปยืมเอาไก่พ่อเฒ่ามาอีกแม่หนึ่ง ก็มาเป็นไก่สามแม่ ก็สิมาพัฒนามาเพาะใหม่พี่น้อง บ่ล้มเลิกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ล้มเลิก ยังเพาะยังเดินหน้าอยู่ ยังเดินหน้าต่อไปเนาะ เลี้ยงไก่ต่อไปพี่น้อง YouTube ก็บ่ล้มเลิก ก็ยังเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆ เฮ็ดมาถึงขนาดนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลงทุนมาถึงขนาดนี้แล้วนะ เฮาสิไปล้มเลิกไปหย่าเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาต้องสู้ต่อไป ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน จะล้มคุกคานเท่าไหร่ <laughs> ลอยหัวขวัญ <laughs> ให้น้องบูมนึ่งข้าวอิหยังแล้ว แล้วก็กัปตันก็สิออกเมือกับน้องบูมพู้นล่ะ ลอยสิออกอยู่บ่นี่ ออกเมืออยู่ หรือว่าแม่เพิ่นสิออก หรือว่าสาวแพงสิออกบ่ หรือว่าทันละถามซ้ำ บ่ลอย ทันละถามแม่ซ้ำ <laughs> โอเคพี่น้อง เดี๋ยวกัปตันก็สิพักกล้องไว้เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี สบายดีอีกครั้งเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อ กัปตันก็ออกมาฮอดไฮ่นาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอา กัปตันก็ตัดเอาใบกอกใบกล้วยมาให้งัวพี่น้อง มาให้งัวเฒ่าแม่เพิ่นกิน แล้วก็ขึ้นไปหายเอาน้ำเนาะพี่น้องเนาะ หายเอาน้ำอยู่ทุ่ง อยู่โอ่งอยู่เฮือนพู้นแหละ กินน้ำฝนพี่น้องเอ้ย กัปตันกินน้ำฝนเด้อ บอกได้เลยว่ากินน้ำฝนเนาะ โต่งน้ำฝนมากินเลยสบายสบาย บ่มีปัญหาเนาะ เพราะว่ากินมาแต่น้อยจนใหญ่ กินน้ำฝนพี่น้อง น้ำอนามัยก็กินอยู่ แต่กินน้ำฝนมาตลอดเนาะ เพราะว่าโอ่งอยู่เฮือนน่ะก็สามโอ่งเนาะพี่น้อง โอ่งอยู่เฮือนสาวแพงน่ะ กินเบิดสามโอ่งสี่โอ่งแล้วจั่งได้กินน้ำอนามัยเนาะพี่น้อง พอดีกินน้ำอนามัยนิดๆหน่อยๆ ก็พอดีฮอดยามนาก็โต่งน้ำฝนกินคือเก่าพี่น้อง <coughs> จั่งสิมาหลกกล้าคือเก่า มื้อนี้ก็ดีนี่ ใกล้สิเบิด ใกล้สิแล้วตาแล้วเนาะ หลกมื้อวานนี่เกือบแล้วตาพี่น้อง หลกมื้อวานนี่เกือบแล้วตา ขอขอบพระคุณ FC เนาะ พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อ ที่ยังให้ความ ไอ้ที่ยังฮักแพงกัปตันแล้วก็ยังเบิ่งคลิปของกัปตันเนาะ ยังให้ความตอบรับอย่างดี ขอขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็ กัปตันก็ อยากให้ติดตามกัปตันไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่า กัปตันก็สิเฮ็ดสุดความสามารถแหล้วเนาะพี่น้องเนาะเว้าแต่ความจริงเว้าแต่ เฮฮาบันเทิงพี่น้องช่องกัปตันนะ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อ <coughs> น้องบูมกำลังออกมาแล้วน้องบูมออกมานำหลังเนาะกัปตัน หญ้าก็กำลังเกิดพี่น้องหญ้ากำลังเกิด เพราะว่ากล้านะมันยังหาก็ได้21 22มื้อพี่น้องกล้าหาก็ได้21 22มื้อก็พอดี พอดีงามพี่น้องแต่ถ้าให้แบบว่าอยากให้ดำกล้าแข็งแน่กับเดือนหนึ่ง แต่ข้าวสมัยแม่ใหญ่กัปตันดำหน้าเพิ่นให้กล้า1เดือนเนาะจังดำ โอ้มาลกมันก็ทั้งลกทั้งโปดพี่น้องกล้ามันแก่แล้วหากมันยาวแล้วมันก็โปดแน่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวกัปตันก็สิลงมัดกล้าแล้วเนาะ ไอ้กัปตันโลกไว้เมื่อวานนี่เฒ่าแม่เพิ่นมัดบ่แล้วซ้ำ มันมืดก่อนพี่น้องเอ้ย กาเมื่อวานนี่ก็ได้หลายได้พี่น้องโลกกาเมื่อวานนี่โอ้ โอ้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  พูละให้ลุมกับแมน ได้ประมาณ200ปลายหรือว่า200ปลายพู้นแหละพี่น้องเอ้ย นกเมื่อวานนี่ รอจกขยันมาให้อ้ายเด้อ สบายดีอีกครั้งเนาะ คือเพิ่นมัดบ่แล้วพี่น้อง พ่อแม่มัดบ่แล้ว เห็นอยู่หรอเบิ่งกล้องให้อ้ายดู เห็นบ่ ผู้ใดว่างก็มาดำนาซอยกัปตันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นสิดำนาเนาะ มื้ออื่นเนาะ มื้อนี้หลกกล้าคือเก่ามื้อนี้ นี่ โอเคพี่น้อง มัดกล้ากัปตันประมาณนี้ ประมาณนี้แหละ มัดกล้ากัปตันพี่น้องนี่ แทมแทมแท สอบกำใหญ่โพด อ้าว บ่เพียงได้เลย ประเทศลาวจ้างไอ้ ลูกก้าคู่ 5 บาทพี่น้อง สองมัด 5 บาท ถือว่าราคาดีอยู่ 400 จัก จั่งใดก็อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหยังกันเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าไฮ่หน้านาเนาะ ก็สิเฮ็ดแต่ไฮ่แต่นานี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมเนาะ ซุมื้อนี้มันมีแต่เครื่องจักรเครื่องมือทันสมัยแหละซุมื้อนี้ เฒ่าแม่เพิ่นก็ตื่นแต่เดิกๆ ผู้หดสวนพี่น้อง เพิ่นก็อยู่เทิงพู้นละ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไว้กินยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง เยี่ยม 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 งามอยู่ สมผู้บ่าวอยู่พี่น้อง มัดก้าก็เป็นเพิ่นว่า <laughs> ย่องเจ้าของ